นอกจากนี้เองนะครับทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลายังได้บินฮอสำรวจนะครับสถานการณ์น้ำในพื้นที่รอบเขตเศรษฐกิจสั่งด่วนนะครับให้เร่งระบายน้ำโดยเร็วคาดสถานการณ์คลี่คลายหากไม่มีฝนตกเพิ่ม นายมหามพีสกรีวาแมนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากมณฑลฐานบกที่ สี่สิบสอง จังหวัดสงขลาได้ทำการบินสำรวจสถานการณ์น้ำที่ยังคงมีปริมาณมากในพื้นที่การเกษตรบริเวณรอบเขตเศรษฐกิจของอำเภอหาดใหญ่เพื่อนำข้อมูลไปบริหารจัดการน้ำและเร่งระบายน้ำในจุดที่ยังคงมีน้ำท่วมขังออกจากพื้นที่รวมถึงติดตามน้ำในคลองอุตภเปาและคลองลอหนึ่งรวมถึงคลองลอห้าเพื่อนำมาวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์หลังจากที่มีฝนตกหนักตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบเจ็ด จนถึง สิบเก้า ธันวาคม แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับส่งผลให้พื้นที่ท้ายน้ำได้รับความเสียหายโดยเฉพาะภาคการเกษตรและการประมง
นายมามะพีสกรีวาแมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลากล่าวว่าจากสถานการณ์ทุกภัยในห่วงที่ผ่านมาทางจังหวัดมีนโยบายในการป้องกันพื้นที่เขตเศรษฐกิจโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอหาดใหญ่นะครับซึ่งมีคลองภูมินาถดำริและคลองสาขาในการผันน้ำพร้อมเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเลสาบสงขลาโดยได้รับมอบหมายจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาให้ออกปฏิบัติการบินสำรวจสถานการณ์น้ำเส้นทางน้ำและระดับน้ำที่มีผลกระทบต่อจังหวัดสงขลารวมทั้งวิธีการหน่วงน้ำและชะลอน้ำในบางพื้นที่เพื่อไม่กระทบต่อพื้นที่ท้ายน้ำนะครับโดยเฉพาะภาคการเกษตรการประมงบ้านเรือนของประชาชนโดยพบว่าปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำสำคัญของจังหวัดสงขลายังสามารถรองรับปริมาณน้ำได้ส่วนพื้นที่รอบนอกตัวเมืองหาดใหญ่ยังคงมีน้ำท่วมขังที่รอการระบายและคาดว่าสถานการณ์จะคลี่คลายหากไม่มีฝนตกเพิ่มในพื้นที่ครับ